Superman 2025 การกลับมาอีกครั้งของหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่ในตำนานที่เรารู้จักกันมาอย่างเนิ่นนานอย่างซูเปอร์แมน แต่ในครั้งนี้เขากลับมาโดยการกำกับของเจมส์กันผู้กำกับที่เรารู้จักกันดีจากหนังชุด Guardian of the Galaxy แต่ในครั้งนี้เขาจะไม่มาเล่าในซูเปอร์แมนที่เป็นดุจดังพระเจ้าเหมือนกับ Man of Steel ก่อนหน้านี้ แต่เขากลับไปสู่การเป็นรากเหง้าของการเป็นซูเปอร์แมนอีกครั้งหนึ่งซูเปอร์แมนที่เป็นดั่งความหวังซูเปอร์แมนที่เป็นดั่งความดี และแสงสว่างในวันพรุ่งนี้ เขากลับไปสู่รากเหง้าอีกครั้ง แต่ซูเปอร์แมนในครั้งนี้นั้น นอกจากเขาจะกลับไปสู่รากเหง้าของเขานั้น ก็ต้องพบเจอกับอุปสรรคและความเชื่อมากมาย โดยเล็กซ์ ลูเทอร์วายร้ายตลอดกาลของซูเปอร์แมนที่ในครั้งนี้เขามีแผนการอันชั่วร้ายที่จะทำให้ซูเปอร์แมนนั้นหมดศรัทธาและความเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาทำแต่นั่นแหละคือบททดสอบของการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของเขาที่เขาต้องทดสอบในความเชื่อและความดีของเขาว่าเขาจะกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่แห่งความหวังและความดีที่จะส่งไปถึงเราผู้คนที่เขาเคยช่วยเหลือมาตลอดได้หรือไม่ และไม่ได้เป็นบททดสอบแค่ตัวซูเปอร์แมนเท่านั้น แต่ยังเป็นบททดสอบให้กับเราฮีโร่และประชาชนอีกมากมายที่ได้อยู่ร่วมกับซูเปอร์แมนจะผ่านพ้นอุปสรรคแห่งความเชื่อและความศรัทธาในครั้งนี้ไปได้หรือไม่ก็คงต้องติดตามในเรื่องราวของซูเปอร์แมน 2025 นะครับ ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้ในช่วงรายการแนะนำของเรื่องซูเปอร์แมน 2025 หรือ Superman Legacy นะครับ ซึ่งก็ในครั้งนี้ผมก็ดูจบไปแบบสดๆร้อนๆเลย และผมใช้เวลาสาระคิดประมวลผลหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมอยากจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องซูเปอร์แมน 2025 นี้มาก ทั้งความรู้สึกที่ผมได้ดูเกี่ยวกับเรื่องซูเปอร์แมนในครั้งนี้ และเรื่องเกี่ยวกับพากย์ไทยที่ผมคิดว่าผมก็ควรต้องพูดในระดับหนึ่งแต่ว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ในตัวผลงานนะครับ ไม่ใช่เป็นการก่นด่าที่ถ้าใครหวังว่าคลิปนี้จะเป็นการด่า ผมพูดไปก่อนนะว่าผมจะไม่ได้ด่าแต่ผมจะวิพากษ์วิจารณ์ในทางด้านงานพากย์โดยภาพรวมของตัวนักพากย์ที่เป็นนักแสดงที่พากย์ซูเปอร์แมนเท่านั้นนะครับอ่ะผมพูดไว้ก่อนสำหรับใครที่สงสัยว่าซูเปอร์แมนผมรู้สึกยังไง แบบคร่าวๆ ก็คือซูเปอร์แมนถ้าพูดตัวของหนังซูเปอร์แมน 2025 โดยการกำกับของเจมส์กันเลย ผมชอบอย่างมากๆ เพราะอะไรอย่างนั้นเหรอ เพราะซูเปอร์แมน 2025 นี้มันทำให้ผมกลับกลายเป็นเด็กอีกครั้ง กลับกลายเป็นเด็กที่ผมได้พบเจอกับเพื่อนเก่า เพื่อนเก่าที่ผมรู้จักซูเปอร์แมนคนนี้ซูเปอร์แมนที่เป็นตัวแทนแห่งความหวังและความดีและแสงสว่างในวันพรุ่งนี้ นี่คือตัวตนของซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนที่ไม่ได้เป็นตัวแทนของพระเจ้า ซึ่งตัวแทนของพระเจ้านั่นคือซูเปอร์แมนใน Man of Steel ของเฮนรี่คาวิลซึ่งผมชอบเขาอย่างมากๆเลยในการแสดงของเขาในการรับบทเป็น Man of Steel ในซูเปอร์แมนแม้หนังถึงมันจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งในซูเปอร์แมนที่ผมชื่นชอบ แต่ในครั้งนี้ผมก็ชอบซูเปอร์แมนในเวอร์ชันของเจมส์กันเหมือนกัน เพราะซูเปอร์แมนในครั้งนี้มันทำให้ผมย้อนกลับไปสู่เด็กอีกครั้ง นึกถึงกลับไปดูซูเปอร์แมนที่ผมดูในแอนิเมชันใน ทีวีสมัยก่อนในซูเปอร์แมนในเรื่องราวของ Justice League Unlimited หรือหนังซูเปอร์แมนที่ผมเคยดูในเวอร์ชั่นของวิดีโอ DVD VCD หรือแม้แต่ comic สมัยก่อนที่ผมรู้สึกอ่านแล้วเขาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่แข็งแกร่งและดูเท่อย่างมากๆในชุดแบบนี้ นอกจากนั้นเขาก็มีความดีที่อยู่ภายในใจของเขา นั่นคือสิ่งที่ตัวของหนังเรื่อง Superman 2025 นี้เขากำลังสื่อออกมา และทำให้ผมรู้สึกกลับกลายเป็นเด็กอีกครั้ง ผมรู้สึกว่าซูเปอร์แมนในเวอร์ชันนี้ที่เขาใส่ชุดอย่างนี้ การสื่อสารแบบนี้มันใช่และมันเหมาะสมกับตัวซูเปอร์แมนที่ผมรู้สึกโหยหาโดยไม่รู้ตัวเลย ผมรู้สึกโหยหากว่าที่ผมคิดอย่างมากๆตอนที่ผมได้ดูซูเปอร์แมนในครั้งนี้ ทั้งความสนุกที่มันเล่าในเรื่องราว ความท้าทายในครั้งนี้ที่เป็นเรื่องความเชื่อและความศรัทธาที่เป็นของใหม่เลย ความเชื่อที่เราจะเคยคิดเลยว่าสมัยก่อนอาจจะเป็นการลงข่าวและความเชื่อจากผู้คนที่เรายังเห็นอยู่บ้าง แต่ในครั้งนี้มันมีสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเติมมานั่นคือสื่อโซเชียลมีเดียซึ่งทุกคนมีมือถือใช่ไหมครับ หรือคอมพิวเตอร์มันเล่นในจุดนี้แหละ การใส่ fake news หรือข่าวสารปลอมๆ ความเชื่อความศรัทธาที่เมื่อก่อนซูเปอร์แมนนั้นเขามีความเชื่อว่าเขามาอยู่ในโลกใบนี้เขาทำความดีทุกอย่างเพราะพ่อแม่ของเขาที่เป็นดาวคริปตันเขามีความเชื่ออย่างนั้นและเขาถูกปลูกฝังมาอย่างนั้น แต่อยู่ๆมาวันหนึ่งความเชื่อนั้นมันได้แตกสลายไป และอะไรล่ะที่เป็นความเชื่อให้เขาได้อีก และเขาจะกลับมาพร้อมกับความเชื่อที่อยู่ในเต็มองค์เขาสัญลักษณ์ S ที่เป็นซูเปอร์แมนแห่งความหวังของเขานั้น มันจะสื่อสารไปถึงผู้คนได้ยังไง นั่นแหละครับคือจุดหนึ่งและเป็นจุดใจความสำคัญอย่างมากๆในครั้งนี้ของเรื่องซูเปอร์แมนในครั้งนี้ นอกจากนั้นนี่คือตัวเรื่องราวของตัวซูเปอร์แมนที่ผมชื่นชอบอยู่แล้ว เพราะว่าการลำดับเรื่องและการเล่าเรื่องต่างๆที่ในตัวของซูเปอร์แมนก็มีเสน่ห์ในตัวของคลาร์กเคนก็มีเสน่ห์และนอกจากนั้นทุกตัวละครในเรื่องของซูเปอร์แมน 2025 หรือ Superman Legacy ก็มีเสน่ห์ที่ทุกคนมีประโยชน์ในแบบของเขา ทุกคนมีเสน่ห์ที่น่าดึงดูดและน่าหลงใหล เอาตัวอย่างคู่ปรับตลอดกาลของเขาอย่างตัวของเล็กซ์ลูเทอร์ที่ในครั้งนี้เขาได้สร้างเล็กซ์ลูเทอร์ที่เหมาะสมกับตัวเล็กซ์ลูเทอร์ใน 2025 สักทีเขามีความเกลียดชังยังไงกับตัวของซูเปอร์แมนเขามีแผนการยังไงเพื่อจะล้มซูเปอร์แมนผมพูดตรงๆเลยว่านี่เป็นสิ่งที่มันดูทันสมัยอย่างมากมันดูก้าวทันโลกและความฉลาดของเขาเราเข้าใจเลยว่านี่แหละคือคู่ปรับของซูเปอร์แมนอย่างแท้จริงและเรารู้สึกเลยว่านี่คือคู่ปรับที่จะอยู่กันไปอีกนานเท่านานเลยสำหรับตัวของซูเปอร์แมนกับตัวของเล็กซ์ลูเทอร์ถ้าเปรียบเทียบนั่นคือตัวของแบทแมนกับโจ๊กเกอร์นี่คือองค์ประกอบที่มันเป็นขั้วตรงข้ามกันอย่างแท้จริงและผมชื่นชอบในการนำเสนอของเล็กซ์ลูเทอร์ในครั้งนี้อย่างมากๆผมเชื่อเลยว่าหลังจากคนได้ดูเรื่องซูเปอร์แมนจบไปปุ๊บทุกคนต้องมีฉากที่จดจำในตัวของเล็กซ์ลูเทอร์ไม่มากก็น้อยไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเกลียดชังในตัวของซูเปอร์แมนแผนการของเขาในหลายสิ่งหลายอย่างที่ฉลาดหลักแหลมอย่างมากและความบ้าดีเดือดของเขาที่มันออกมาผมเคยคุยกับเพื่อนว่าความรู้สึกอย่างเงี้ยมันเหมือนอะไรอย่างนั้นหรอเขาบอกว่ามันเหมือนกับการ์ตูนและหลายๆช่องที่เขาเป็นแฟนคลับ DC เขาบอกว่าการเล่าของซูเปอร์แมนใน 2025 เนี่ยมันเล่าเหมือนการ์ตูนเลย มันทำให้เรารู้สึกอินได้อย่างง่ายๆ และเป็นสิ่งที่เราไม่พบเจอในหนังที่ถูกดัดแปลงจากเวอร์ชั่นการ์ตูนมาเป็นหนังโรงปกติแล้วเวอร์ชั่นที่เป็นหนังโรงนั้นเขาจะดัดแปลงให้ comic book หรือมังงะหนังสือการ์ตูนนั้นเขาจะพยายามดัดแปลงจากเวอร์ชั่นนั้นกลายเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นในหนังโรงภาพยนตร์เล่าเป็นหนังไปเลย แต่เนี่ยมันเหมือนเป็นขั้วตรงข้ามกันนั่นคือเขาใช้ในการเล่าเหมือนกับนำ comic book หรือมังงะหนังสือการ์ตูนมาใส่ในรูปแบบของหนังโรงภาพยนตร์ มันเป็นเหมือน reverse อีกครั้ง reverse reverse ก็คือจะ reverse ที่ต้องเอาการ์ตูนมาเป็นหนังกลายเป็นว่านี่เราเล่าหนังให้เป็นการ์ตูน มันเลยได้ความสดใหม่อีกครั้งในการเล่าซูเปอร์แมนในครั้งนี้ ทั้งการเล่าว่าโลกเป็นยังไงในสถานการณ์ที่ใช้การให้เทคเขียนว่าเป็นซูเปอร์แมนได้ยังไงโลกเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับโซโคเวียซูเปอร์แมนไปยุ่งกับอะไรกับโซโคเวียจนมันเกิดเรื่องราวรับต้มเป๋ในเรื่อง และโลกใบนี้มันมี metahuman หรือมนุษย์ที่มีพลังพิเศษอยู่แล้ว อย่างเช่นในเรื่องราวนอกจากตัวซูเปอร์แมนที่เป็นฮีโร่หลักแล้ว ยังมีกลุ่มของ Justice Gang ด้วยที่ประกอบไปด้วยกายการ์เนอร์ที่เป็น Green Lantern Hawkgirl และก็ตัวละครที่เป็น MVP ในกลุ่มในครั้งนี้ และผมเชื่อมั่นเลยว่าทุกคนจะชอบในตัวละครนี้พอๆกับตัวซูเปอร์แมนหรือเผลอๆบางคนอาจจะชอบมากกว่าด้วยนั่นคือ Mister Terrific ที่เขามีความเก่งกาจพูดตรงๆว่าเขามีมันสมองที่เก่งกาจอย่างมากๆ ฉลาดล้ำสุดๆ แต่ความฉลาดล้ำของเขานะไม่ต้องมาโมโอ้อวดเขาโชว์เห็นเลยว่าเขาฉลาดยังไงเก่งยังไง และเขามีความสามารถอะไรบ้างที่เรารู้สึกเลยว่า โอ้ พี่คนเนี้ยเขาเจ๋งจริง เขาเก่งจริง และเขาฉลาดจริง มันโชว์ในเรื่องราวโดยที่ไม่ต้องมีสภาพแวดล้อมแบบว่า เฮ้ย Mister Terrific นะเขาเก่งเขาเจ๋ง ไม่ต้องโชว์ให้เห็นเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่หนังเจมส์กันเขาโชว์ได้ดีอย่างมากๆคือเขาชอบนำตัวละครที่มันเป็นตัวละครรองๆที่เราอาจจะไม่รู้จักหรือบางครั้งเราอ่านในหนังสือ comic book ใครจะไปนึกว่าตัวละครเนี่ยมันจะมีบทสำคัญในอนาคต ถ้าเปรียบเทียบเหมือนการ์ตูนรักการ์ตูนโปรดของผมอย่าง My Hero Academia ก็ได้ มันมีหนึ่งตัวละครที่ผมใครจะไปนึกว่าวันใดวันหนึ่งเขาจะกลับมาเป็นหนึ่งตัวละครที่เราหลงรักอย่างมากจากตัวร้ายแล้วก็บทหายไปอย่างนานๆแล้วเขากลับมาโอ้เรารักเขาเลย นั่นคือเจทเทนและก็ลาลาบายหรือเลเวอร์สองคนเนี้ยทุกคนก็จะรู้ว่าเขามีบทยังไงใน My Hero Academia ในช่วงท้ายๆเนี่ยมันเหมือนกันคือเหมือน Mister Terrific เขาจะยัดอะไรเขาจะยัดหยิบยกตัวละครอะไรบางอย่างที่เราไม่คิดเลยว่าตัวละครนั้นมันจะกลายเป็นตัวละครเด่นได้ แต่พอเขาใช้โชว์ลีลาความสามารถทุกคนจะหลงรัก นี่คือสิ่งหนึ่งที่หนังเจมส์กันเขาจะทำมาอย่างตลอด แล้วนอกจากนั้นเขาระบายความรู้สึกต่างๆ ไปใส่ในเรื่องราว และเรื่องราวมันสนุกอย่างมากๆ ในการฝ่าฟันทุกอุปสรรคและนอกจากตัวของซูเปอร์ฮีโร่แล้วเราก็ต้องมาพูดถึงพระแล้วตัวพระก็คือพระเอก และต้องมาพูดถึงนางก็คือตัวของนางเอกของเรื่องที่ต้องพูดไว้ก่อนเลยว่าตัวของลูอิสเลนในภาคนี้เป็นลูอิสเลนที่ผมชอบที่สุด ผมไม่รู้สึกอย่างนี้มานานอย่างมากๆในตัวละครที่เป็นนางเอกของคู่กับซูเปอร์ฮีโร่ที่รู้สึกว่าโหเธอเก่ง เธอสวย เธอ เหมาะสมกับตัวซูเปอร์แมนจริงๆ และบางครั้งเธอรู้สึกว่าโหเธอเก่งยิ่งกว่าตัวซูเปอร์แมนอีกทั้งความฉลาดละล้ำความใจสู้ของเธอ และสิ่งสำคัญที่จริงๆมันเป็นทุกภาคอยู่แล้วนั่นคือความสวยของเธอ แต่ว่าความสวยที่มาพร้อมกับความสามารถ และมันดูเข้ากันเข้ากันกับตัวซูเปอร์แมนที่ตัวของลูอิสเลนที่นักแสดงคนนี้เขาสื่อมาคือเป็นรุ่นพี่ที่มีความฉลาดเก่งกาจแต่ก็มีความแซ่บไม่น้อยเลยในตัวของเขา มันโชว์ออกมาในเรื่องและทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้โหลูอิสเลนคนนี้ทำไมมันสวยจังเลยอ่ะทำไมเขาเก่งจังเลยอ่ะแล้วความเก่งของเธอมันเหมือนเป็นดาบสองคมด้วยความเก่งของเธอเธอจะไม่พูดอยู่ในเรื่องว่าเธอไม่สามารถเข้ากับคนอื่นได้เลยเธอรู้สึกแปลกแยกกับคนอื่นเพราะด้วยความที่เธอเป็นคนจริงจังกับงานปากร้ายบ้างแต่เมื่ออยู่กับซูเปอร์แมนแล้วเหมือนที่แรกเหมือนจะเคมีไม่เข้ากัน แต่พอผ่านอุปสรรคและเหตุการณ์ไปเราเลยเข้าใจว่าอ๋อสองคนนี้มันเป็นลิ้นกัดฟันอ่ะมันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในเรื่องแหละแต่สุดท้ายที่สุดมันก็จะมีหลายเหตุการณ์เป็นตัวที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยจนมันเกิดเป็นความรักที่มากขึ้นกว่าเดิมภายในเรื่องราวมันคือความสวยงามที่มันเกิดขึ้นในเรื่องราวในครั้งนี้ในตัวของ Superman 2025 และความดีของตัวซูเปอร์แมนความดีที่มันเกิดขึ้นจากความผิดหวังและมันสู่ถึงเรื่องราวของตัวละครต่างๆที่มันแวดล้อมกันผมพูดแล้วว่าทุกตัวละครที่มันอยู่ในเรื่องราวของตัวซูเปอร์แมนเนี่ยมันจะมีบทและ airtime ที่จะต้องเป็นเขาเท่านั้นในช่วงจังหวะนั้นและเขาจะมีบทสำคัญในเรื่องราวเสมอด้วยนั่นคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกสัมผัสตัวของซูเปอร์แมนคนนี้ได้อย่างง่ายดายและกลายเป็นว่าจากที่แรกผมก็มีความอคตินิดนึงเพราะว่าผมยังชอบในตัวของซูเปอร์แมนของเฮนรี่คาวิลอยู่ในหลายส่วนแล้วก็ผมอยากให้เขามีหนังดีๆสักเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราหลงรักตัวซูเปอร์แมนได้อย่างเต็มอกได้มากกว่านี้ตัวของซูเปอร์แมนของเฮนรี่คาวิลมันเลยเป็นความรู้สึกที่อคติมาเพราะว่าความเสียดายในตัวซูเปอร์แมนคนเก่าแต่ว่าพอเป็นซูเปอร์แมนที่เป็นเดวิดคอเวสเวตเนี่ยผมพูดแบบตรงๆเลยนะความอคติของผมที่มีกับตัวซูเปอร์แมนในคนนี้มันละลายหายไปตั้งแต่10นาทีแรกของหนังเลย10นาทีแรกของหนังเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกหลงรักตัวซูเปอร์แมนคนนี้ได้อย่างง่ายดายอย่างมากๆกลายเป็นว่าอ้าวซูเปอร์แมนคนนี้ก็ดีนี่และดีอย่างมากๆด้วยบวกกับตัวที่หนังมันดีแบบเนี้ยมันเลยทำให้ความรู้สึกกับตัวซูเปอร์แมนผมเลยไปทางบวกแบบนี้อย่างมากๆมันเลยทำให้ผมรักหนังเรื่องนี้โดยที่ไม่รู้ตัวเลยความรักต่อหนังเรื่องนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้โหซูเปอร์แมนภาคนี้มันเป็นหนึ่งในหนังที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้ดูจริงๆสิ่งที่ผมพูดมามันยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของความดีงามของความเป็นซูเปอร์แมนในเรื่องราวที่มันสื่อเลยและหนังเรื่องนี้2ชั่วโมง9นาทีกับ2 end credit ใครจะไปนึกว่าหนังที่ผมรู้สึกว่ามันดูนานแบบนี้กลายเป็นหนังที่สั้นไปเลยเมื่ออยู่ในเรื่องราวที่มันใช่ความสนุกในหนังมันพยายามจะสื่อทุกวินาทีที่ผมได้ดูหนังเรื่องนี้ผมมีความสุขทุกครั้งนะครับแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมก็ต้องพูดแบบตรงๆว่าในตัวหนังก็คือตัวหนังนะครับหนังสนุกไม่มีอะไรต้องเถียงเลยไปดูเถอะครับแต่แนะนำว่าถ้าดูได้ดูซาวด์แทร็กนะครับคุณจะได้ประทับใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกนั่นคือความประทับใจสิ่งหนึ่งที่ผมตัดเรื่องหนึ่งไปแล้วนั่นคือเสียงพากย์ไทยมาสู่เสียงพากย์ไทยบ้างอันนี้เป็นหลายสิ่งที่ผมคิดว่าหลายคนอาจจะอยากจะฟังจากปากผมด้วยเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ผมเขียนรีวิวไว้แล้วในตรงช่องชุมชนของผมว่าผมรู้สึกยังไงสิ่งแรกที่ต้องพูดไปก่อนเลยนั่นคือ ขอบคุณนักพากย์ไทยทุกคนที่เป็นนักพากย์มืออาชีพนะครับที่คุณพยายามสื่ออารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างของทุกตัวละครได้ดีอย่างมากและทำให้ผมรักตัวละครนี้แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมก็ต้องยอมรับว่าตัดนักพากย์มืออาชีพออกไปให้หมดนักพากย์มืออาชีพดีทุกคนสื่ออารมณ์ได้ดีทุกคนและผมรักตัวละครทุกตัวละครที่เป็นเสียงพากย์ไทยที่เป็นนักพากย์มืออาชีพทุกคนแต่เสียงพากย์ที่เป็นนักแสดงอันนี้ก็ต้องพูดแบบตรงๆว่างานผลงานในครั้งนี้ออกมาได้อย่างย่ำแย่แต่ถามว่าดูแล้วติดขัดมากไหมในตอนดูไม่ได้ติดขัดมากของผมนะของผมคนเดียวผมไม่ได้รู้สึกติดขัดมากในการดูเพราะอะไรอย่างนั้นเหรอผมพูดไปในก่อนอันนี้ความประทับใจต่างๆของตัวซูเปอร์แมนทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าหนังมันดีขนาดเนี้ยแต่มันมีจุดหนึ่งที่มันทำให้หนังเลยเนี่ยมันกลายเป็นจุดด่างพร้อยและจุดด่างพร้อยนี้มันใหญ่เหลือเกินนั่นคือตัวของดาราที่พากย์หนังในครั้งนี้แบบที่ผมบอกไปผมจะไม่ต่อว่าถึงว่าไม่ดีไม่เหมาะสมนู่นนั่นสารตะพวกนั้นผมไม่พูดเพราะว่าผมจะวิพากษ์วิจารณ์ในตัวผลงานแบบเพรียวๆในฐานะฟังเสียงพากย์ซูเปอร์แมนผมเข้าใจเลยว่าที่ทางตัวต้นสังกัดนั้นเขาเอาตัวของดาราคนนี้มาพากย์เพราะอะไรถ้าเขาเอาตัวนักแสดงที่เอาไป casting ที่มีกระแสตั้งตอนนี้และคนที่มีเนื้อเสียงที่ใกล้เคียงกับเดวิดคอร์เวสเวตมากที่สุดโอเคเข้าใจได้ทำไมเขาเอาดาราคนนี้มาเพราะในตอนบางส่วนที่เขาพากย์คลาร์กเคนต์นั้นโอเคมันมีบางจุดที่ผมพอรับได้และพอปล่อยผ่านได้บ้างในบางเนื้อเสียงและบางช่วงที่เขาพูดมาที่ยังไม่ใช่ใส่อารมณ์แต่พอเขาใส่อารมณ์มาเท่านั้นแหละดาราคนนี้เขาไม่สามารถทำให้เรารู้สึกถึงอารมณ์ของตัวละครไม่ว่าจะเป็นคลาร์กเคนต์หรือแม้แต่เป็นซูเปอร์แมนและปัญหาคือช็อตที่เป็นซีนอารมณ์มันอยู่ในตัวอย่างบางอันด้วยและมันเป็นช็อตสำคัญอย่างมากๆในเรื่องราวคำพูดที่หลายคนเอานำเป็นมีมผมไม่ได้รู้สึกตลกแต่ผมรู้สึกเศร้าและผมถอนหายใจภายในเรื่องราวเพราะว่ามันคือจุดคำพูดที่สำคัญในเรื่องราวและมันกลายเป็นตัวตนที่ทำให้ผมพูดไปในความรู้สึกความประทับใจนั่นคือทำไมผมรู้สึกซูเปอร์แมนคนนี้กลับมาสู่ในความหวังและความดีอีกครั้งคำพูดที่ไปอยู่ในเรื่องราวเนี่ยมันเป็นคำพูดที่ดีมากเลยแต่มันเกือบถูกทำลายโดยตัวนักแสดงที่พากย์เสียงไทยพูดตรงๆนะนอกจากปัญหาในการใส่อารมณ์เข้าไปในคำพูดแล้วเขามีปัญหาหนึ่งที่สำคัญอย่างมากในวงการพากย์ผมคนหนึ่งที่เหยียบไปทางฝ่ายพากย์ก็พอสมควรแล้วแต่ผมไม่บอกว่าผมพากย์งานอะไรบ้างนะครับแต่ผมพากย์เป็นตัวประกอบซะส่วนใหญ่และพากย์งานจริงๆสิ่งที่สำคัญอย่างมากๆคือการพูดชัดถ้อยชัดคำมันก็สำคัญแต่การอ่านหนังสือไม่แตกและออกเสียงไม่ชัดเนี่ยมันหนักยิ่งกว่าการที่ติดสำเนียงดาราอีกติดสำเนียงดาราคือเขาเวลาเขาพูด accent ที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะพูดชัดและมีบางสำเนียงที่มันจะรู้สึกแปลกกว่าแต่ว่านักพากย์อันนั้นอ่ะมันมีในตัวดาราคนนี้ด้วยแต่หนักกว่าเดิมคือเขาพูดภาษาไทยและอ่านภาษาไทยไม่แตกฉานจนฟังไม่รู้เรื่องนั่นเป็นปัญหาหลักมากๆไม่ใช่แค่แบบตัวผมด้วยนะผมเห็น feedback บางคนเขาไม่รู้สึกติดขัดในตัวของเสียงพากย์คนนี้แต่เขาฟังไม่รู้เรื่องนั่นหนักเลยนะหนักยิ่งกว่าการที่บอกว่าเสียงมันไม่เข้าอีกเพราะว่าบางคนพากย์เสียงอาจจะไม่เข้าแต่ เราฟังรู้เรื่องและสามารถเก็บรายละเอียดได้ครบถ้วน แต่อันเนี้ยผมต้องเพ่งบางช่วงเลยว่าฮะพูดอะไรเหรอ สิ่งนี้ต้องย้อนไปถึงตัวบริษัทว่าอ้าวตัวเจ้าของหนังและตัวของผู้คุมพากย์คนนี้ว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์นี้ได้เหรอทำไมมันเกิดเหตุการณ์จนฟังบางจุดไม่รู้เรื่อง และ mix บางเสียงนะเสียงมันโดดยิ่งกว่าเดิมกับตัวของผู้คนที่มันอยู่ในหนังอีก อันเนี้ยถ้าโทษก็คงต้องโทษ2ฝ่ายนั่นคือตัวของบริษัทและตัวของผู้คุมพากย์ว่าอ้าวทำไมถึงปล่อยงานแบบนี้ได้เหรอครับ และอีกข้อหนึ่งอันนี้ก็ต้องย้อนถึงตัวของตัวบริษัทใหญ่ๆเลยนั่นคือตอนที่ได้กระแสลบขนาดนี้ทำไมคุณถึงไม่ออกมา take action ให้มันดีกว่านี้ กลายเป็นว่าตอนเนี้ยคุณเอานำดารามาและเขาได้ผลลบอย่างเต็มที่คือยังไงอ่ะงานพากย์ที่ออกมามันอยู่ในระดับที่ยังไงมันต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้ว แต่การวิพากษ์วิจารณ์จนถึงขนาดที่ว่าหนักขนาดเนี้ยและกลายเป็นว่าทางต้นสังกัดนอกจากไม่ take action ที่จะไม่ปกป้องตัวดาราแล้วเขายังซ้ำเติมแบบไกลๆอีกในหลายๆสิ่งที่ทางตัวบริษัทนี้เขาทำมันเลยทำให้ผมเกิดความสงสัยว่าเอ้ากลายเป็นว่าแทนที่คุณจะมาปกป้องดาราให้มันดีๆเพราะตอนนี้มันหนักอย่างมากแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบในตัวผลงานภาคนี้ก็จริงแต่การวิพากษ์วิจารณ์หนักถึงไปถึงชีวิตจริงและตัวบริษัทก็ไม่มีการ take action มากพอคือบางคอมเมนต์ถึงขนาดที่อยากให้เขาไปตุยหรือถึงเสียชีวิตเลยเนี่ยเฮ้ยอันนี้เกินไปอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับคือผมไม่ชอบในตัวงานแล้วมันทำให้งานออกมาแล้วผมรักในหนังตัวซูเปอร์แมนมากๆแต่มันกลายเป็นว่าผลงานเขาเนี่ยมันมีจุดด่างพร้อยที่เสียภาพตัวละครหลักคนเนี้ยมันก็แย่ในระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่การที่บางคนไปวิพากษ์วิจารณ์จนหนักถึงขนาดนั้นผมก็ไม่ชอบและตัวบริษัทด้วยที่ไม่ take action ให้ดีพอจนตอนนี้มันก็กลายเป็นว่านักแสดงคนนี้ผมไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะเป็นยังไงแต่ว่าผมก็เป็นกำลังใจให้กับเขาขอให้ผ่านเหตุการณ์ดราม่าครั้งนี้ได้นะครับอันนี้ผมขอให้กำลังใจในส่วนนี้ส่วนงานผมก็คงต้องพูดเน้นย้ำอีกครั้งว่าผมไม่ชอบผลงานคุณจริงๆถ้ามีผลงานข้างหน้าหวังว่าคุณจะพัฒนาในการอ่านออกเสียงให้มันฟังชัดและรู้เรื่องมากกว่านี้นะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดจริงๆกับตัวหนังซูเปอร์แมนในพากย์ไทยในครั้งนี้นะครับส่วนผลงานไม่ชอบเราก็พูดกันตรงๆแต่ไม่ลามปามนะครับผมพูดถึงทุกคอมเมนต์ที่จะมาพูดในด้านนี้ด้วยนะครับว่าผมไม่ชอบผลงานของตัวของซูเปอร์แมนที่พากย์โดยดาราคนเดียวแต่คนอื่นที่รายล้อมผมชอบหมดเลยแต่นั่นแหละด้วยความที่เขาเป็นตัวเอกและเขาพากย์มันทำให้บางช่วงที่เป็นซีนอารมณ์มันไม่ดีจริงๆครับอันนี้สิ่งที่ผมอยากจะพูดอย่างจริงใจเกี่ยวกับตัวซูเปอร์แมนในครั้งนี้และหวังว่าบทเรียนในครั้งนี้จะนำไปสู่ถึงตัวของบริษัทได้อีกครั้งบริษัทหลายๆบริษัทเขาได้บทเรียนจากการพากย์มาเยอะแยะแล้วเขาปรับตัวในทางที่ดีขึ้นแล้วนะครับแต่หวังว่าบริษัทที่เป็นเจ้าของซูเปอร์แมนในครั้งนี้ของประเทศไทยจะปรับตัวและทำได้ดีขึ้นในเรื่องต่อไปการเอาดารามาพากย์ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่มันต้องอยู่ในกระบวนการที่ถูกต้องและถูกการคัดเลือกที่ดีกว่านี้เรามีตัวอย่างแล้วเรื่องใกล้ๆกัน Jurassic World Rebirth ที่เอาณเดชน์มานั่นเขาก็พากย์ดีไม่ติดขัดเลยแต่เขาแค่ขาดพลังในการสื่อสารจากน้ำเสียงนั่นจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาคงต้องเก็บชั่วโมงบินอีกสักหน่อยแต่ณเดชน์เขาทำได้ดีแล้วนี่คือตัวอย่างหนึ่งที่ดีแล้วเนี่ยเรามีตัวอย่างดีหรืออีกบริษัทหนึ่งดิสนีย์ก็ได้นักพากย์ที่เป็น ดารารับเชิญมาพากย์ในหนังดิสนีย์หลายเรื่องก็พากย์ได้ดีหมดทำไมมันเกิดเหตุการณ์นี้ได้ นี่คือสิ่งนี้ที่ผมอาจจะให้เป็นข้อสงสัยให้กับผู้ชมหลาย ๆ ท่านว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะอะไร แต่พิมพ์อย่างสุภาพและให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับวิพากษ์วิจารณ์ในตัวงานนะครับขอแค่ไม่ลามถึงชีวิตจริงก็พอแล้ว ผมรับฟังทุกคอมเมนต์แน่นอน แต่ถ้าผมอยากอ่านมากที่สุด ผมอยากอ่านว่าทุกคนมีความรู้สึกยังไงบ้างกับตัวของหนัง Superman 2025 หนังที่เต็มไปด้วยความหวังและความดีที่มาจากตัวซูเปอร์แมนและเหล่าซูเปอร์ฮีโร่มากมายที่มีบทเด่นที่น่าสนใจสักเหลือเกิน และแม้แต่ตัวละครหนึ่งที่ผมพูดตรงนะ ผมทั้งชอบและเกลียดในเวลาเดียวกันคือตัวของคริปโตที่เป็นหมาเฮียตัวหนึ่งเลย ซึ่งถึงเขาจะเป็นหมาเฮียแบบนี้ แต่มันก็มีความน่ารักบางอย่างที่เรารู้สึกเอ็นดูในตัวน้องคนนี้ซะเหลือเกินกับตัวของคริปโตนะครับทุกคนมีความรู้สึกยังไงบ้างกับตัวของ Superman 2025 ชอบในตัวละครไหน ช่วยพิมพ์กันมาเยอะๆนะครับเสียงพากย์ที่ผมพูดไปก่อนนั้น มันคือความรู้สึกที่ผมอยากจะพูด แต่สิ่งที่ผมอยากได้ยินจริงๆคือ ทุกคนสนุกกับเรื่อง Superman 2025 ยังไง นั่นคือสิ่งสำคัญยิ่งกว่าเสียงพากย์ซะอีกนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมอยากจะรู้ และทุกคนหวังอะไรบ้างกับอนาคตกับจักรวาล DC Universe ในหลังจากนี้ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะรู้จริงๆ และประพิมพ์กันใต้คอมเมนต์และเปลี่ยนกันเยอะๆเลยนะครับเพราะว่าทุกคอมเมนต์และทุกการกดไลค์กดแชร์ของผู้ชมทุกๆท่านจะทำให้ช่องผมเติบโตได้อย่างมากขึ้น โดยที่ผู้คนไม่ต้องเสียตังค์เลยแม้แต่บาทเดียว และอีกหนึ่งวิธีถ้าใครมีทุนทรัพย์มากพอ ก็สามารถสนับสนุนผมได้ผ่านทางระบบ Super Thanks Super Sticker Donation ผ่านทาง TipMe Donation ที่คุณเห็นไปในก่อนหน้านี้เลย ขอบคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยที่สนับสนุนเรามาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้ ถึงที่จุดนี้ขอบคุณและ bye ครับ